ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการประกาศเห็นนะฮะเริ่มมีการฉีดวัคซีน เราเรียกว่าเป็นวัคซีนไฟเซอร์อัปเดตนะครับมันจะมี 2 รุ่นก็คือวัคซีน original ไฟเซอร์เนี่ยจะเป็นวัคซีนที่ มีการ ใช้สารตั้งต้นนะครับมาจากตัวโควิดที่มันเป็นในสมัยของอู่ฮั่นนะครับซึ่งก็คือ 3 ปีที่แล้วนะครับแต่ว่าวัคซีนอัปเดตตัวนี้เนี่ยก็มีด้วยกันหลายซีรีส์นะครับแต่ว่าซีรีส์ที่เข้ามาในเมืองไทยนะครับก็จะเป็นวัคซีนอัปเดตในการ ควบรวมระหว่างสายพันธุ์ดั้งเดิมครึ่งหนึ่งแล้วก็สายพันธุ์โอมิครอนแบบ BA4 BA5 นะครับย้ำสำคัญนะครับ BA4 BA5 เป็นสายพันธุ์ ที่มาอยู่ในช่วงระยะหลังนะครับในช่วงประมาณสักครึ่งปีหลังของปีที่แล้วนะครับ ระบาดทั่วโลกนะครับแล้วก็ยังคงระบาดอยู่ถึงแม้ว่าในบางประเทศจะเปลี่ยนเป็นโอมิครอนเป็น XBB เป็นสายพันธุ์อื่นแล้วนะครับแต่ว่าในประเทศไทยเองก็ยังมีสัดส่วนของการติดโอมิครอนในกลุ่มนี้อยู่บ้างนะครับดังนั้นก็เลยต้องมานั่งดูกันว่าตกลงแล้วเราควรฉีดไหมนะครับแล้วคนที่ด่วนตัดสินใจไปฉีดสายพันธุ์ดั้งเดิมก็คือไฟเซอร์เดิมเมื่อปลายปีที่แล้วจะต้องทำอย่างไรติดตามไปกับคลิปนี้ครับ ปัจจุบันนะครับต้องตอบก่อนนะครับว่าคนไทยเนี่ยเป็นประเทศหรือเป็นชุมชนที่ฉีดวัคซีนมากที่สุดแล้วนะครับบางคนฉีด6เข็ม7เข็ม ไม่รู้มี8เข็มหรือเปล่านะครับลองทักมานะครับว่าใครฉีดเท่าไหร่นะครับแต่ในอเมริกาครับ คำแนะนำของ CDC เนี่ยนะครับในกองควบคุมโรคยึดอยู่บนความจำเป็นนะครับเพราะเรารู้ว่าวัคซีนในกลุ่มหนึ่งอาจจะมีผลข้างเคียงจากกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบถึงแม้ว่าจะน้อยดังนั้นการฉีดไม่ใช่ตะบี้ตะบันฉีดนะครับแต่ว่าการฉีดก็ไม่ใช่ว่าไม่ฉีดเลยเพราะว่าแค่ได้ยินกล่าวอ้างมาว่าจะเกิดปัญหาแล้วก็เลยกลายเป็นคนที่จะต่อต้านวัคซีนไม่ฉีดนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยต้องตอบว่าอเมริกาเนี่ยอนุมัติให้มีการฉีดวัคซีนเพียงแค่ 3-4 เข็มเท่านั้นเองนะครับโดยวัคซีนในชุดแรกเนี่ยเขาเรียกว่า primary series ก็คือเป็นการฉีดอย่างของบ้านเราตอนนั้นก็เป็น Sinovac เป็น AstraZeneca นะครับทุกที่คล้ายๆกันนะครับ2เข็มแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็มีการอนุมัติให้ฉีดไฟเซอร์นะครับหรือว่าโมเดอร์นาเป็นวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับแต่ปรากฏว่าในระยะหลังนะครับในปีที่แล้วเนี่ยมีเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนมันระบาดแล้วก็พบว่ามันประสิทธิภาพในการปกป้องการติดเชื้อ ยังได้ไม่ค่อยดีนะครับดังนั้นก็คือจึงมีการพัฒนาวัคซีนนะครับให้มาเป็นวัคซีนสำหรับตัวโอมิครอนคือรุ่นใหม่นะครับซึ่งมีการเรียกว่าแบ่งเป็นเชื้อ original ครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นเชื้อโอมิครอนที่เป็น BA4 BA5 นะครับเพื่อหวังว่ามันจะปกป้องการติดเชื้อ BA4 BA5 ในอนาคตได้ดีกว่าวัคซีนธรรมดานะครับวัคซีนตรงนี้เขาเรียกว่า bivalent คือมีการลูกผสมนะครับคล้ายๆกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยเรามี3สายพันธุ์4สายพันธุ์แต่ตอนนี้ไฟเซอร์เนี่ยเข้ามาในประเทศไทยละเป็นรุ่นที่มีเชื้อโควิด2สายพันธุ์นะครับแต่เพิ่งเข้ามาเดือนมีนานี่เองนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ฉีดไปก่อนหน้านั้นเนี่ยทั้งหมดเลยจะเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมที่นำมานั่งดูกันก่อนครับว่า ในอเมริกาเนี่ยเขาแนะนำนะครับว่า หากว่า คุณจะต้องการฉีดวัคซีนอัปเดตเนี่ยนะครับเรียกว่าอัปเดตของตัววัคซีนป้องกันโควิดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีการอนุมัติให้ฉีดวัคซีนตัวนี้ ตั้งแต่เด็กอายุประมาณ 6 เดือนไล่เป็นต้นมานะครับซึ่งเคยฉีดโควิดวัคซีนแล้วนะครับแต่ว่าสำหรับประเทศไทยเนี่ยก็ยังอนุมัติให้คนอายุเกิน 12 ปีฉีดเป็นวัคซีนลูกผสมนะครับ2สายพันธุ์ของตัวไฟเซอร์อยู่นะครับที่มีการเปิดให้จองเข้าไปฉีดนะครับทีนี้ประเด็นของมันก็คือว่า สำหรับการฉีดเนี่ยให้ขึ้นอยู่กับกรณีอยู่3สิ่งก็คืออายุนะครับถ้าเราอายุมากเป็นกลุ่มเสี่ยง608นะครับมีโรคเยอะๆมีเบาหวานมีความดันพวกนี้ก็แนะนำให้ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับแล้วก็ให้พิจารณาว่าวัคซีน ในช่วงแรกที่คุณได้รับคือวัคซีนอะไรแล้วก็ระยะเวลาในการฉีดวัคซีนหลังจากเข็มสุดท้ายนะครับหลักการในเบื้องต้นก็คือว่าเรารู้ว่าการที่เราฉีดวัคซีนแต่ละเข็มห่างกันมากๆนะครับด้วยความที่กระบวนการทำงานของเม็ดเลือดขาวในร่างกายนะครับฉีดห่างกันมากๆภูมิตกมากๆมันมักจะกระตุ้นขึ้นได้ดีอันนี้เป็นหลักการโดยทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นให้พิจารณาดีๆว่าไม่ใช่ตะบี้ตะบัน ฉีดไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องตอบว่าในอเมริกาเองเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าใครฉีดวัคซีนรุ่นดั้งเดิม นะครับรุ่นดั้งเดิมมาขอให้ถ้าจะฉีดวัคซีนรุ่นใหม่นะครับขอให้ห่างจากตรงนั้นประมาณสัก2เดือน นะกฎเกณฑ์เป็นแบบนั้นกฎเกณฑ์เป็นแบบนั้นนะครับยกเว้นนะครับ ถ้าในกรณีที่ใครก็ตามที่จะอยากฉีดในกรณีที่พื้นที่ในบริเวณที่คุณ อาศัยอยู่นะครับมีการระบาดมากๆอย่างเช่นมีการระบาดอยู่ๆก็ระบาดขึ้นมานะครับเขาแนะนำว่าคุณสามารถฉีดวัคซีนตัวกระตุ้นนะครับอย่างไฟเซอร์โมเดอร์นาเนี่ยได้ที่ประมาณ3สัปดาห์หรือ21วันหลังจากโดสแรกอันนี้คือกรณีคือ second dose เนาะนะครับอันนี้ให้ลองพิจารณาความเหมาะสมความจำเป็นอีกทีหนึ่งในกรณีนี้คือการ booster นะครับนั่นแปลว่าใครที่ฉีดธันวาอย่างคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยก็อาจจะจำเป็นจะต้องรอแต่ว่าก็ตั้งเงื่อนไขก่อนว่ามีความจำเป็นมากน้อยอย่างไรนะครับนี้เรามาดูข้อมูลว่าถ้าฉีดเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ลงในยุโรปนะครับในฟินแลนด์ซึ่งเป็นการฉีดเก็บข้อมูลของวัคซีนลูกผสม2สายพันธุ์ของโอไมครอน 45 กับ วัคซีนรุ่นดั้งเดิมนะครับเก็บข้อมูลจนถึงปลายเดือนมกราคม นะครับ การศึกษาเนี่ย น่าสนใจนะครับมันสามารถที่จะ ป้องกันนะครับการนอนโรงพยาบาลหรือการเสียชีวิตได้แต่ประสิทธิภาพของวัคซีนลูกผสมนี้ป้องกันการนอนโรงพยาบาลดีที่สุดได้แค่ประมาณ2เดือนนะครับประมาณ2เดือนจำตัวเลขนี้ไว้นั่นหมายความว่าวันนี้คุณฉีดเนี่ย นะครับถ้าสถานการณ์การระบาดในบริเวณรอบข้างคุณไม่ค่อยได้มีคุณฉีดเพราะว่ามีใครบอกให้คุณฉีดนะครับคุณฉีดเพราะว่า คุณ เป็นกลุ่ม 608 อย่างเงี้ยครับก็ต้องพิจารณาดีๆว่ามันสามารถที่จะป้องกันโดยเฉพาะการระบาดที่ว่าเป็นโอไมครอนเพราะเรารู้ว่าโอไมครอนเนี่ยถึงฉีดวัคซีนแล้วมันก็ยังหลบหนีได้นะครับดังนั้นใครที่จะไปจองก็ต้องพิจารณาดีๆว่าเรามีช่วงเช่นต้องเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง ต้องเดินทางต่างประเทศที่เขาต้องการวัคซีนพาสปอร์ตอย่างเงี้ยครับก็จะต้องบอกว่ามันป้องกันได้ดีจริงๆแค่ประมาณ2 เดือนเนี่ย31-60 วันหลังจากนั้นเปอร์เซ็นต์ที่เราเรียกว่าเป็น hazard ratio มันก็เริ่ม มากขึ้นนะครับนั่นก็แปลว่าประสิทธิภาพมันก็ตกลงนะครับซึ่งเราเห็นจากงานวิจัยที่ผมทำที่โรงพยาบาลก็คือ มันหลบหนีการเกิดภูมิต้านทานนะครับในการป้องกันของตัววัคซีนได้ดีดังนั้นถ้าฉีดแล้วเนี่ยประสิทธิภาพจริงๆมันอยู่ได้แค่60วันอันนี้คือเป็นข้อมูลของฟินแลนด์นะครับทีนี้คำถามคือว่าแล้วถ้าเป็นวัคซีนดั้งเดิมล่ะครับเป็นวัคซีนดั้งเดิมก็คือที่คุณฉีดไฟเซอร์กันเมื่อก่อนมีนาคมที่ผ่านมานะครับพบว่าอย่างไรนะครับการศึกษาให้เห็นว่าถ้าเปรียบเทียบกับกลุ่มอายุนะครับประสิทธิภาพของการฉีดกระตุ้นสมมติว่ากรณีเข็ม3เนาะเข็ม3ให้ดูในระยะก่อนนะฮะ ประสิทธิภาพประมาณเกือบ 100% เกิน 90 ในช่วง 2 เดือนแรก นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับคนไม่ฉีดวัคซีนซึ่งตอนนี้น้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับคนฉีดวัคซีนเนี่ย ประสิทธิภาพอาจจะต่างกันไม่มากละเพราะว่าอันนี้เรา เปรียบเทียบกับคนไม่ฉีดซึ่งในประเทศไทยเองก็น้อยมากนะครับ ทีนี้แล้วมันก็จะลดลงเมื่อผ่านไปแล้วประมาณ8เดือนนะครับนั่นหมายความว่าถ้ายังไม่มีความเสี่ยงอะไรเนี่ย ประสิทธิภาพดีๆแค่2เดือนเองแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าปล่อยให้มันตกลงไปบ้างแล้วถ้าจำเป็นจริงๆก็ไปฉีดกระตุ้นนะครับเปรียบเทียบกับเข็มที่4นะครับก็พบว่าประสิทธิภาพเต็มเกือบเต็มร้อยเนี่ยก็ประมาณ2เดือนเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็ลดลงนั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะฉีดเข็มที่เท่าไหร่ก็ตามเนี่ย ปัจจุบันด้วยความที่โอไมครอนมันหลบหนี วัคซีนได้ค่อนข้างจะดีด้วยธรรมชาติของตัวมันนะครับเพื่อในความเอาตัวรอดของมัน ดังนั้นคุณฉีดเท่าไหร่กี่เข็มก็ตามถ้าไม่ได้จำเป็นต้องฉีดประสิทธิภาพดีที่สุดก็อยู่แค่2เดือนนั้นไปคิดไปตัดสินใจดีๆตามความจำเป็นนะครับกรณีนี้พูดถึงการ ประสิทธิภาพในการป้องกันอาการหนักเนาะเพราะฉะนั้นมันป้องกันอาการติดเชื้อได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ กับอีกงานหนึ่งที่ลงใน New England Journal เนี่ยพูดถึงประสิทธิภาพเช่นเดียวกันในการป้องกันการนอนโรงพยาบาลของวัคซีนแบบ monovalent คือดั้งเดิมกับวัคซีนลูกผสมนะครับในอายุมากอายุน้อยนะครับอายุตั้งแต่ 18 ปีถึงอายุมากกว่า 65 ปี ก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ใน Data ตัวนี้เนี่ยเข้าใจว่าป้องกันในเรื่องของอาการป่วยหนักของตัวโอไมครอนโดยเฉพาะก็พบว่าถ้า monovalent นะครับก็คือวัคซีนรุ่นดั้งเดิมก็ประมาณสัก 20% เรียกว่า 100 คนเนี่ย ป้องกันได้แค่ 20 คนประสิทธิภาพไม่ค่อยดีแต่ว่าถ้าเกิดเป็นวัคซีนลูกผสมเนี่ยก็ได้สูงถึงประมาณ 60% นะครับความหมายตรงนี้ก็คือว่า รัฐบาลอเมริกันนะครับแนะนำให้คนเนี่ยมีการฉีดวัคซีนกระตุ้น นะครับเพราะประสิทธิภาพมันดีกว่าวัคซีนในรุ่นดั้งเดิมคำถามตกมาที่คนไทยว่าแล้วคุณจะฉีดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่า เข้าใจว่า ช่วงที่มันดีๆประมาณ2เดือนหลังจากฉีดอย่างเงี้ยค่อนข้างจะดีดังนั้นเนี่ยให้คิดดีๆรวมทั้งความเสี่ยงการเดินทางคือเดี๋ยวนี้ประเทศก็ค่อนข้างจะเปิดแล้วก็การรักษาเนี่ยก็ไม่แออัดเหมือนในช่วง2ปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยครับนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าถามว่าเราฉีดวัคซีนลูกผสมแล้วป้องกันสายพันธุ์อื่นโอมิครอนได้ไหมก็พบว่าไม่ได้แตกต่างนะครับอันนี้เป็น study กันหนึ่งที่ลงใน Lancet แล้วก็ดูสายพันธุ์ล่าสุดคือ XBB นะครับซึ่งในเมืองไทยก็มี ก็พบว่ามันก็ เรียกว่ามันก็สู้พันธุ์ BA2 ซึ่งวัคซีนมันจะค่อนข้างจำเพาะแล้วก็ดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นธรรมชาติเห็นว่าโอมิครอนรุ่นหลังๆเนี่ยมันเหมือนมันฉลาดเนาะมันเหมือนมันหลบหนีตัววัคซีนได้ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามก็ประเมินดูตามความจำเป็นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยข้อมูลในเรื่องของการฉีดนะครับในเรื่องของการปกป้องของอเมริกาซึ่งลงในกองควบคุมโรคนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยแสดงให้เห็นว่าการฉีดวัคซีนกระตุ้นนะครับโดยเฉพาะสายพันธุ์รุ่นใหม่ๆมันดีกว่าวัคซีน monovalent แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณจะฉีดวัคซีนกระตุ้นเนี่ยขอแนะนำว่าให้ฉีดกระตุ้นหลังจาก2เดือนไปแล้วนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นดั้งเดิมแอสตราซิโนแวคโมเดอร์นาอะไรก็ตามถ้าคุณคิดว่าจำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนรุ่นใหม่นะครับขอให้เลยเป็นระยะเวลา2เดือนเลยไปแล้วนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราเรียนรู้ว่าถ้าเรายิ่งยืดระยะเวลาการฉีดวัคซีนในแต่ละเข็มไปมากเท่าไหร่นะครับการขึ้นของตัวภูมิต้านทานก็มักจะขึ้นได้ดีอันนี้เป็นธรรมชาติหลักการของการฉีดวัคซีนโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ผมเองก็กำลังรอวัคซีนลูกผสมนี้ซึ่งเข้ามาแล้วเดี๋ยวก็คงจะหาเวลาไปจองไปฉีดวัคซีนตรงกลุ่มนี้นะครับใครมีคำถามอะไรสามารถถามได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เรื่องสำคัญเหล่านี้นะครับในเดือนมีนาให้กับคนที่คุณรักนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีนะครับ